พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช อนุสรณ์สถานที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ บนผืนดินไร่นาของชาวบ้านย่านนี้เต็มไปด้วยวัตถุโบราณที่ใช้ในการทำสงครามยุทธหัตถี เมื่อครั้งชนะพระมหาอุปราชาแห่งพม่าทำให้ไทยได้รับอิสรภาพมาจนถึงทุกวันนี้ ภายหลังนักประวัติศาสตร์นำความกราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินมาทอดพระเนตร พระเจดีย์ยุทธหัตถีที่ตำบลดอนเจดีย์อำเภอพนมทวนกาญจนบุรี การก่อสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์จึงเริ่มขึ้นในปี 2542 ในโอกาสครบรอบ 400 ปีแห่งชัยชนะ ภายใต้การอุปถัมภ์ของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก จังหวัดกาญจนบุรี ร่วมกับประชาชนผู้มีจิตศรัทธาทั่วประเทศ โดยทูลเชิญสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงวางศิลาฤกษ์และเริ่มก่อสร้างในปี 2543 โดยขณะประดิษฐานพระบรมรูปทรงช้าง เกิดปาฏิหาริย์พระอาทิตย์ทรงกฎ ฝูงนกกาจำนวนมากบินอยู่เหนือพระบรมรูปสร้างความประหลาดใจแก่ผู้พบเห็น ปี 2547 สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานในพิธีเปิด จังหวัดกาญจนบุรีโดยความร่วมมือของทุกภาคส่วน ได้จัดงานเทิดพระเกียรติเป็นประจำทุกปี เพื่อเทิดทูนพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทย สถานที่แห่งนี้จึงเป็นสถานที่ที่ควรค่าแก่การสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ในวีรกรรมสงครามยุทธหัตถี 422 ปี สมควรขยายพื้นที่บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์ทั้งด้านหน้าและด้านหลังให้มีขนาดเท่ากัน กว้างขวาง สง่างามสมพระเกียรติ ให้ชาวไทยได้เคารพสักการะ เป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ จังหวัดกาญจนบุรีนำโดยนายชัยวัฒน์ ลิมวรรณทะผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมกับหน่วยงานทุกภาคส่วน ได้เปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมบริจาคเงินสมทบทุนจัดซื้อที่ดิน โดยผู้บริจาคจะได้รับวัตถุมงคลที่ผ่านพิธีพุทธาภิเษกไว้สักการะบูชา ซึ่งพิธีพุทธาภิเษกจัดขึ้นเมื่อวันที่ 17 มกราคม 2557 พระพรหมมังคลาจารย์เจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายชัยวัฒน์ ลิมวรรณทะผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาส โดยมีสุดยอดพระเกจิทั่วประเทศ 32 รูป พร้อมพระสงฆ์ 1,299 รูปเข้าร่วมพิธีสำหรับผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินสมทบทุนจัดซื้อที่ดิน จะได้รับเหรียญรูปหล่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงช้างไว้สักการะ ติดต่อโดยตรงได้ที่สำนักงานจังหวัดกาญจนบุรี หรือโอนเงินผ่านบัญชีธนาคาร เพื่อถวายความจงรักภักดีในวีรกรรมยุทธหัตถี 422 ปี